สวัสดีค่ะ สวัสดี
สวัสดีค่ะยัง
แม่แม่ FC ทุกท่านนะคะ
สวัสดีค่ะยังแม่แดนสวัสดีเลย
วันนี้ก็มาพบกับช่องน้องทรายทอง FAMILY นะคะ
แดนสวัสดีค่ะยังแม่แดน
วันนี้ก็พาน้องทรายทองออกมา เล่นเหมือนเดิมนะคะ
อืม
วันนี้มานั่งคุยกันใต้ต้นไม้นะคะ คุณแม่จ๋า
อืม
มานั่งพักผ่อนใต้ต้นไม้ค่ะ
อืม
นั่งเล่นนะคะ คุณพ่อพาหนูมานั่งเล่นบ่ลูก นั่งเล่นใต้ต้นไม้นะคะ ต้นสะเดานะคะแม่จ๋า
อืม
อากาศเย็นเย็นเลย
อืม ร้อนปะ ไม่ร้อนอืม อืม
คุณพ่อพาหนูมานั่งเล่นใต้ต้นไม้บ่ลูกวันนี้
ทำอะไรมา
อยู่บ้านช่วงนี้ไม่ได้นะคะ อากาศร้อนนะคะ
อืม
คุณพ่อเลยพาหนูมานั่งเล่นข้างนอก <laughs> นั่งหอมกันอยู่นั่นแหละ <laughs> นั่งหอมนั่งรักกันนะคะ นั่งพอดรักกันเลย <laughs> ไหนหน้าไหนหน้าเอ้ยหอมแก้มพ่อพ่อหอมแก้มหนูด้วย
ให้หอมแก้มด้วย อืม
น่ารักน่ารัก
อืม
รักพ่อมากมากหนูรักพ่อมากมากเลย
อืมพอ จุ๊บพ่อด้วยอืม
รักรักรักจังเลย
อืม มวน มาเมื่อใดก็มวนเมื่อนั้น
<laughs> เอ้ยมัวหลาย
เมื่อไหร่ก็มวนเมื่อนั้น
หนูชอบมาอย่างนี้นะคะ
อืม
หนูชอบมาแบบนี้ทรายทอง
อืม เมื่อยเหรอ เมื่อยเหรอมามามา
พ่อหาเหาให้หนูด้วยมาหาเหาใต้ต้นไม้นะคะ มีเหาแดงนะคะ เหาแดงด้วยทรายทองเหาแดงเยอะเยอะเลย
หมักแดงหมักแดง เมื่อยยังหน่อยเนาะ
<laughs> จะเบียดพ่อใส่
เอ๊ะ
ต้นสะเดาแล้วนี่ พ่อจะแบนแล้วจะแบนพ่อแล้ว
ไม่หนีไปไหนละ
รักกันรักกันยังไงรักกันเนี่ยรักกัน รักกันรักกันไว้รักกันไว้
อืม
แม่แหลนก็ไม่มีปัญหาอะไรหรอกแม่แหลนมีอาหารกินแม่ก็ยืนเฝ้าเลยนะคะ
อืม อืม
แม่ก็เฝ้าหนู หนูก็อยู่กับคุณพ่อดีกว่าไม่กินหญ้านะคะทำมาข้างนอกหนูไม่ค่อยจะกินหญ้า <laughs> จะกินหญ้าจะอยู่ในบ้านนี่ในคอกนี่
โอ้ยกินแต่กล้วย
รอกินแต่กล้วยแม่แม่ FC เลย รอกินแต่ผลไม้ออนไลน์ก็อิ่มแล้วทรายทองอ่ะ
อืม
แม่แม่มาเมตตาหนูตอนเย็นด้วยเด้อค่ะ
อืม เฮ้ยอย่าจิ้มพ่อ
เล็บเน่าเด้อคุณพ่อ
มานี่มา โอ้
ลองคุยต่อแล้วกอดขาไว้กอดขาไว้
มา มานี่มานวดให้
กอดขาไม่ให้ไปกอดขาไม่ให้ไปเลยนี่
นวดให้มานี่พอนวดขาให้มานี่ มานี่มา
ขาเดินบ่อยๆนะคะนี่ เหนื่อยไหมขาน้อยๆนี่
นี่นวดขา นวดขาหลังให้
นวดนวดแล้วนวดนวดขาให้ด้วย เอ้ยพ่อนวดขาให้หนูหน่อยพ่อหนูเหนื่อย
เดินหน่อยไหมจะวิ่งหน่อยวิ่งมันก็เหนื่อยด้วยเนาะ
หาเหาให้หนูหน่อยนี่
มีมัดไหม มีมัดขึ้น
เติมความรักให้ทรายทองนะคะ มาเติมความรักให้ลูกสาวนะคะแม่แม่จ๋านะคะ
โอ้ยพอกระไอ
คุณพ่อก็ไอเป็นโรคอะไรแล้วไอไอ เอ้ยถอยหลังไปเลยถอยหลังไปเลย
ถอยหลังไปใกล้เถอะ
ตั้งลำตั้งลำ
อืม อยากจะอ้วนขึ้น อายุ
หาเหาหาเหา หาเหาแล้วก็ไปอาบน้ำ นั่นเที่ยงแล้ว เอ้ย
เห็นไหมไปยอมไปหาแม่เลย
ไม่ไปไม่ไป นักเรียนพักเที่ยงแล้วนะคะ
แปรงฟัน
แปรงฟันนะแปรงฟันนะ พี่จ๋าชอบชอบนะคะเพลงนี้นะ ว่าชอบเห็นได้ยินเพลงนี้ชอบชอบเลย
ไอ้ทองชอบไหม ชอบเหรอ
ชอบแปรงฟันไหมหนูได้แปรงฟันกับเขาไหมนี่
ไอ้ทองไม่ชอบแปรงฟัน
ไหนฟันไหนฟันยกมือยกฟันดูสิ
ชอบอาบแต่น้ำ บอก ชอบเล่นน้ำ
ตึม ตึม ก็เล่นอย่างนี้นะคะแม่แม่จ๋าแต่ละวันนะคะ ออกมานั่งเล่นข้างนอกบ้านอากาศเย็นสบายนะคะใต้ต้นไม้
จักเป่าอย่าง
<laughs>
จะทิ้งจาเยอะจะทิ้งจา
คุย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 
หาทิ้งจาเบิ่งหน่อยวะ
ไหนไหน หอมแก้มอีหอมแก้มเออหอมแก้มพอ
เอามือไปจับดินแล้วมาอยากจับปากก็
หอมแก้มมาดิน
ปากดำเหมือนกันได้หอมเลย
หอมหอมแก้มพ่อหอมแก้มหนูหน่อยพ่อ
ไหน
แม่ฝากหอมแก้มหน่อยเอาหอมแก้มอุ้ยรักรักเอ้ยหอม
หอมเถอะ
แก้มหอมหอม
หอมแท้
แก้มหอมหอมมากเลยนี่ ไหน เพลงพี่จาน่ารักจังเลย
อืม
ดูคุณแม่ไปขโมยกินหญ้าเขาละ <laughs> ตามสบายเลย
อืม ใครมอมกว่าใครเนาะนี่เนาะ
<laughs> ด้วยกันด้วยกันไปอาบน้ำสระด้วยกันอีกนะคะ
อืม
อืม
อืม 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 อืมแฟนมาเลยวะ อืม
<laughs> เกลี้ยงเกาเลยนะคะพื้นเล่นนะคะ หญ้าหายหมดเลย
อืม
หญ้าหายหมดเลยนี่
แม่มาแล้วคุณแม่หนูมาแล้ว คุณแม่แล่นมาแล้ว
เอาไปนวดไปนวดคุณแม่ก็จะมาให้พ่อนวดเหมือนกันมานวดให้พ่อเร็วนวด
แม่หนูมาเหมือนกัน
แก้เก็บแอวหน่อยเร็ว
อืมแม่หนูมาแล้วอืม
อบอุ่นจังเลยมาครบเลยทั้งพ่อทั้งแม่เลยทั้งลูกเลยนี่
อืม ไม่ดิ้นแล้วแม่มาแล้ว
น่ารักน่ารัก
ถูแล้ว ถูตัวถูตัวก่อน
ถูตัวถูตัว
ถูตัวก่อนอ่ะ
อยู่กับแม่แล้วทีนี้ ถูหน่อยถูยังไงถูตัว
ถูตัวก่อน ถูอะไร
คันคันคันหนูคันคัน
อืม
อยากให้พ่ออยู่ใกล้ๆไม่อยากถู
อืม
พ่อต้องมาถูช่วยหนูเลยเนี่ยอ่ะน้องนั่งอ่ะนั่งนั่งนอนนอนนะ อ่ะนอนยังไงนอนยังไง อ่ะนอนยังไงนอนยังไง นอนเป็นกับเขาหรือเปล่าเนี่ย ทรายทอง
แม่ขออะไร แม่ขอ
ขออะไรหญ้าเต็มปากอยู่เลย
มีมันบอก
หญ้าเต็มปากขออะไร ให้หนูขอด้วยแม่ให้หนูหญ้าหน่อยคนละเส้นแบ่งให้ลูกด้วย <laughs>
จะทานอะไรกิน
มาแอบดูว่าลูกได้อะไรกิน
อืม
แอบดูหนูได้อะไรกินทรายทอง
จุ๊บก่อน หนูจุ๊บ
ขอพ่อด้วย เล่นดินต่อนะคะ วันนี้ก็ไม่มีอะไรมากมายนะคะก็แค่พาน้องมาออกกำลังกายแล้วก็มาพักผ่อนใต้ต้นไม้นะคะแม่จ๋านั่งคุยกันนะคะ ปรึกษากันเรื่องอะไรเย็นนี้นี่ปรึกษากันเรื่องอะไรเนาะทรายทองกับคุณพ่อนี่ ไปไหนเราไปปรึกษาที่ไหนอีกละ มาปรึกษาข้างหน้าเนี่ยนะไปอยู่ทำไมข้างหลังอีก
แบ่งหนูเลย
ไม่ไปไม่ไปไปอยู่ข้างหน้าอุ้ยแอบมาทางนี้อีกนะคะนี่ ไหน ปรึกษากันอะไรเนี่ยสามแม่ลูกนี่ <laughs> นี่หนูอยู่กลางด้วยเอ้ยเอ้ยเอ้ย
หมุนให้
เอ้ยอ่ะจุ๊บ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  จุ๊บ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 โอ้ยรักกันรักกันเอ้ยจับปากด้วยมีอะไรกินหวานหวานไหมพ่อ <laughs> มีอะไรกินหวานไหมคะ นะคะ คุณพ่อจ๋าคุณแม่จ๋านะคะ ก็ขอจบคลิปเพียงแค่นี้นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ กด subscribe เป็นกำลังใจ
ตกท่อ
ให้ช่องน้องด้วยนะคะ คุณแม่จ๋านะคะ เออตุกหาอะไรเอ้ยไงกลัวกลัวกลัวแล้วแล้วออกไม่ได้นั่น
นี่
ดูนะคะแม่แม่จ๋าทำอะไรนี่ แผงสมืดนะคะแผงสมืด
เจ้าออกไม่ได้นะ
มือน้อยมือน้อย บ๊ายบายจ้าบ๊ายบายจ้า
<coughs> ล้วงเข้าไปแล้วก็
บ๊ายบายยังไงลูกบ๊ายบายค่ะ <laughs> อืม